ทุกคนรู้ว่าเขาอัจฉริยะ แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าเวลาไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง และบางคนบอกว่าเขาร่วมมือกับเทสลาสร้างเครื่องย้อนเวลา ช่วงหนึ่ง ทฤษฎีสัมพัทธภาพ เวลาเท่ากับพลังงาน 1. ไอน์สไตน์คือผู้เสนอว่าเวลาเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับความเร็วและแรงโน้มถ่วง แปลว่า ถ้ามนุษย์เร็วพอและอยู่ในแรงโน้มถ่วงที่มากพอ เวลาอาจหยุดเดินหรือถอยหลังได้ ช่วง 2 โครงการฟิลาเดลเฟียเขาเกี่ยวข้องไหม ปี 1943 มีข่าวลือว่าไอน์สไตน์และเทสลาร่วมมือในโปรเจกต์เรนโบว์ทดลองสร้างเครื่องย้อนเวลา โดยใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงกับเรือราชบัณฑิตยสถาน และผลคือเรือหายไปทั้งลำ แล้วโผล่กลับมาพร้อมลูกเรือที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ช่วง 3 สมองของไอน์สไตน์หายไป 40 ปีหลังเขาเสียชีวิต สมองของไอน์สไตน์ถูกนำออกไปทันที โดยไม่บอกครอบครัว นักวิทยาศาสตร์กว่า 30 กลุ่มนำไปศึกษา และพบว่าโครงสร้างสมองของเขาไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป บางคนเชื่อว่าเขาเป็นวิวัฒนาการล่วงหน้า หรือเป็นลูกหลานของผู้มาเยือน ช่วง 4 ทฤษฎีสุดท้ายของไอน์สไตน์ที่ไม่เสร็จก่อนเขาตาย เขากำลังทำสมการ Unified Field Field ทฤษฎีที่รวมแรงโน้มถ่วง ไฟฟ้า พลังงานทั้งหมด ถ้าเขาทำสำเร็จ มันอาจเป็นกุญแจไขเวลา และทำให้มนุษย์ควบคุมจักรวาลได้ บางทีไอน์สไตน์อาจไม่ได้แค่เข้าใจจักรวาล แต่เขาอาจรู้ว่าเราทุกคนมันไม่ได้อยู่ในจักรวาลจริง ๆ หรือเราอยู่ใน simulation